ยินดีต้อนรับสู่การฝึกอบรมของเราเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดในการจับคู่สินค้า ที่ Amazon เราใช้การจับคู่สินค้าเพื่อลดความซับซ้อนของกระบวนการลงรายการสินค้า แทนที่จะใส่ข้อเสนอของผู้ขายทุกรายในหน้ารายละเอียดสินค้าแยกกันต่างหาก เราจับคู่ข้อเสนอใหม่กับหน้าที่มีอยู่ เมื่อสินค้าวางขายในร้านค้า Amazon แล้ว ซึ่งช่วยให้ผู้ขายไม่ต้องสร้างหน้าใหม่ นอกจากนี้ยังช่วยให้ลูกค้าสามารถค้นหา เปรียบเทียบ และซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้น บางครั้งคุณอาจพบข้อผิดพลาดในการจับคู่ขณะลงรายการสินค้า เนื่องจากเราคิดว่าคุณกำลังพยายามสร้างหน้ารายละเอียดใหม่สำหรับสินค้าที่มีการลงรายการแล้ว โดยทั่วไปข้อผิดพลาดเหล่านี้เกิดขึ้นได้จาก สาม สาเหตุ หนึ่ง Product ไอ ดี ที่คุณป้อนเชื่อมโยงอยู่กับสินค้าอื่น ในร้านค้า Amazon ตัวอย่างเช่น คุณป้อน Product ไอ ดี สำหรับน้ำหอม แต่ Product ไอ ดี นั้นเชื่อมโยงอยู่กับน้ำหอมปรับอากาศในห้อง สอง Product ไอ ดี ที่คุณป้อนนั้นถูกต้อง และถูกกำหนดให้กับสินค้าเดียวกันในร้านค้า Amazon แต่คุณสมบัติของสินค้าอื่นที่คุณป้อนอย่างน้อยหนึ่งรายการ ขัดแย้งกับข้อมูลคุณสมบัติของสินค้าที่มีอยู่ เช่น คุณป้อนชื่อแบรนด์สำหรับน้ำหอม ที่ไม่ตรงกับชื่อแบรนด์ของสินค้าที่มีอยู่ สาม เอส เค ยู ผู้ขายที่คุณป้อนถูกกำหนดให้กับสินค้าอื่นแล้ว โดยอาจเป็นในสินค้าคงคลังของคุณ หรือร้านค้า Amazon ใหญ่ มาตรวจสอบวิธีแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดในการลงรายการเหล่านี้กัน หากคุณได้รับข้อผิดพลาดในการจับคู่สำหรับ Product ไอ ดี ขณะลงรายการ ให้เริ่มต้นด้วยการยืนยันว่า Product ไอ ดี ที่คุณป้อนนั้นถูกต้อง ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็น Product ไอ ดี เดียวกันกับที่ปรากฏบนบาร์โค้ดของสินค้า และตรวจสอบให้แน่ใจว่า Product ไอ ดี ที่คุณใช้เป็นส่วนหนึ่งของระบบ จี ที ไอ เอ็น หรือรหัสหมายเลขสินค้าในการค้าระหว่างประเทศ Product ไอ ดี หรือ จี ที ไอ เอ็น ที่ผู้ขาย Amazon ใช้กันมากที่สุดคือ ยู พี ซี แต่คุณก็อาจใช้ อี เอ เอ็น เจ เอ เอ็น หรือ ไอ เอส บี เอ็น ได้เช่นกัน จี ที ไอ เอ็น ทั้งหมดจะได้รับจากองค์กรที่มีชื่อว่า Global Standards วัน หรือเรียกสั้นๆว่า จี เอส วัน หลังจากที่คุณได้ยืนยัน Product ไอ ดี แล้ว ให้ตรวจสอบข้อความแสดงข้อผิดพลาดที่คุณได้รับ โดยจะมีทั้ง Product ไอ ดี ที่คุณป้อน ตลอดจน เอ เอส ไอ เอ็น หรือหมายเลขประจำตัวมาตรฐาน Amazon ของสินค้าที่เราคิดว่าตรงกับรายการของคุณ ใช้ เอ เอส ไอ เอ็น ที่เรามีให้ในการค้นหาร้านค้า Amazon และตรวจสอบสินค้าที่เราแนะนำว่าตรงกัน หากสินค้าที่เราแนะนำเป็นสินค้าเดียวกันกับสินค้าที่คุณพยายามลงรายการ ให้ป้อน เอ เอส ไอ เอ็น ที่เราให้ไว้ในช่อง Product ไอ ดี เพื่อแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาด หรือหากสินค้าที่คุณพยายามลงรายการแตกต่างจากสินค้าที่เราแนะนำ ให้ติดต่อฝ่ายสนับสนุนผู้ขายและให้ข้อมูลสินค้าทั้งหมด และข้อความแสดงข้อผิดพลาดที่คุณได้รับ พร้อมด้วยหลักฐานการเป็นเจ้าของ เช่นใบรับรอง จี เอส วัน หรือรูปภาพของ ไอ ดี บนสินค้า หากคุณได้รับข้อผิดพลาดในการจับคู่สำหรับคุณสมบัติของสินค้าขณะลงรายการ คุณสามารถดำเนินการตามขั้นตอนเดียวกันเพื่อแก้ไขปัญหาได้ ใช้ เอ เอส ไอ เอ็น ที่เรามีให้ในข้อความแสดงข้อผิดพลาด เพื่อค้นหาร้านค้า Amazon และตรวจสอบสินค้าที่เราแนะนำว่าตรงกัน หากสินค้าที่เราแนะนำเป็นสินค้าเดียวกันกับสินค้าที่คุณพยายามลงรายการ ให้อัปเดตค่าคุณสมบัติที่คุณได้รับข้อผิดพลาด โดยอย่าลืมว่าต้องตรงกับข้อมูลคุณสมบัติของสินค้าที่มีอยู่ ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดได้ หรือหากสินค้าที่คุณพยายามลงรายการแตกต่างจากสินค้าที่เราแนะนำ คุณสามารถอัปเดต Product ไอ ดี หรือข้อมูลบ่งชี้สินค้าอื่น ๆ เพื่อสร้างหน้ารายละเอียดสินค้าใหม่ คุณสามารถใช้เครื่องมือแก้ไขสินค้าของคุณในศูนย์ผู้ขาย เพื่อแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดเกี่ยวกับคุณสมบัติของสินค้าได้เช่นกัน ในการดำเนินการนี้ให้เปิดเมนูหลักเลื่อนเมาส์ไปวางที่สินค้าคงคลัง แล้วคลิกจัดการสินค้าคงคลังทั้งหมด จากนั้นในหน้าจัดการรายการสินค้าคงคลัง ให้คลิกค้นหารายการที่ถูกระงับและไม่ได้ใช้งาน ในหน้าแก้ไขสินค้าของคุณ ให้เลือกรายการที่ไม่สมบูรณ์ จากนั้นคลิกข้อขัดแย้งในการจับคู่ ค้นหาสินค้าที่คุณได้รับข้อผิดพลาด จากนั้นคลิกที่ปุ่มยอมรับค่าของ Amazon เพื่ออัปเดตข้อมูลคุณสมบัติของคุณ ด้วยค่าที่เรามีให้ หรือป้อนค่าของคุณเอง และคลิกที่ปุ่มบันทึก ข้อผิดพลาดประเภทสุดท้ายที่คุณอาจได้รับขณะลงรายการคือ เอส เค ยู ผู้ขายของคุณ หรือหน่วยเก็บสต็อก เอส เค ยู เป็นรหัสเฉพาะตัวของผู้ขาย และสินค้าทุกชิ้นที่คุณลงรายการจะต้องเชื่อมโยงกับ เอส เค ยู ที่ไม่ซ้ำกัน หากคุณป้อน เอส เค ยู ที่เชื่อมโยงกับสินค้าอื่นอยู่แล้ว ทั้งในสินค้าคงคลังของคุณ หรือในร้านค้า Amazon ใหญ่ คุณจะต้องลบรายการของคุณ จากนั้นให้สร้างใหม่ โดยใช้ เอส เค ยู ที่ไม่ซ้ำกัน ทั้งหมดนี้คือการอบรมเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดในการจับคู่สินค้าของเรา ขอบคุณและขอให้ขายในร้านค้า Amazon อย่างมีความสุข